สวัสดีครับ www.monsyshop2.com นะฮะวันนี้จะมารีวิวตัว lookcam รุ่นโมเดล V1110 นะครับ จะเป็นรุ่นที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 11,000 มิลลิแอมป์นะฮะทำให้สามารถ record ได้ยาวถึง 24 ชั่วโมงนะฮะ เราได้ลอง test แล้วนะฮะ ติดตั้งไว้นะฮะ แล้วก็ปล่อยให้เขา record ไปนะฮะ สามารถ record ได้ต่อเนื่องถึง 24 ชั่วโมงฮะ เราสามารถติดตั้งนอกพื้นที่ได้นะฮะ แล้วถ้าเกิดเราจะเอากลับมาชาร์จเราก็แค่ถอดแบตเอากลับมาชาร์จแล้วก็ไปติดตั้งใหม่ได้เลยนะฮะ ตัวนี้สุดยอดมากฮะเหมาะสำหรับงานที่เราต้องติดตั้งแล้วต้องการ record ยาวๆนะฮะเหมาะมากเลยเพราะว่าตัวกล้องมีขนาดเล็กนะฮะ แล้วเราก็สามารถไปติดตั้งได้ทุกที่เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นส่วนของหน้าเลนส์นะครับ นี่นะฮะผมจะซูมให้ดู หน้าเลนส์ขนาดเล็กมีความคมชัดสูงมากนะฮะเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีภาพจริงของตัวกล้องให้ชมด้วยนะฮะเดี๋ยวรอชมกันนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นส่วนของวงจรของเขานะฮะก็จะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านท้ายนะฮะตรงนี้เป็นที่เสียบชาร์จนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของสวิตช์เปิดปิดนะฮะ อันนี้เป็นปุ่ม reset นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นของส่วนของช่องใส่ memory ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นที่แน่นอนนะฮะ สามารถออนไลน์ได้แล้วนะฮะ ระวังนะซื้อโรงงานอื่นอาจจะออนไลน์ไม่ได้นะฮะ นี่เขาโรงงานที่เราติดต่อเขาสามารถทำให้ตัวกล้องออนไลน์ได้ปกติแล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นเสารับสัญญาณส่วนของ WIFI นะฮะ ซึ่งสามารถเกาะกับเราเตอร์บ้านแล้วสามารถดูออนไลน์ได้นะครับ ตัวนี้เป็นส่วนของช่องเสียบชาร์จนะฮะแต่เราไม่ใช้นะฮะ เราใช้ชาร์จผ่านแบตเตอรี่เอาตรงนี้เอง นะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนของการใช้งานกันครับ ในการใช้งานนะก่อนอื่นทำการซื้อ memory มานะฮะ ใส่ประมาณ 16 กิกถึง 32 กิกก็เพียงพอนะฮะในการทำงาน 24 ชั่วโมงนะฮะ ให้หงาย memory ขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปนะฮะ จะมีช่องใส่ mem อยู่ นะให้ระวังนิดนึงนะฮะ อย่าใส่กลับด้านนะครับ ใส่แบบผมเลย กดกึกมันจะล็อกนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ ให้ทำการเสียบสายที่เขาให้มา1เส้นนะฮะ เป็นสายไฟเสียบเข้าไปตรงๆนี้ นะฮะปึ๊บ นะครับ ไม่ต้องสุดมากนะฮะ สุดพอดีนะฮะ อย่าอัดเข้าไปเยอะนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะฮะ ให้มาเสียบกับตัวแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เสียบเข้าไป นะครับ หลังจากนั้นนะฮะ ให้ไฟจะติดขึ้นมานะฮะ ถ้าเกิดไม่ติดให้สับสวิตช์ไปทางฝั่งซ้ายนะฮะ ฝั่งซ้ายคือเปิดนะฮะ ผมซูมให้ดู ฝั่งซ้ายตรงนี้คือเปิดนะฮะ ขวาคือปิด นะครับ หลังจากนั้นให้ทำการ reset ก่อนรอบหนึ่งนะฮะ โดยการกดปุ่มตรงนี้ค้างนะฮะ เป็นการ reset ค่า นะครับ กดจนไฟดับนะฮะ ปึ๊บ อันนี้เป็นการ reset ค่า WIFI ทุกอย่างทั้งหมดนะฮะ การเริ่มต้นครั้งแรกผมแนะนำให้ทำแบบนี้ หรือถ้าเกิดใครติดตั้งเกาะกับอินเทอร์เน็ตไปแล้วให้ทำการ reset ก่อนรอบหนึ่งนะฮะ เพื่อให้ทำให้กล้องปล่อยเอา WIFI ออกมา รุ่นนี้เราไม่ต้องมี WIFI บ้านก็สามารถทำได้นะฮะแต่จะเป็น WIFI ที่เราดูได้ระยะไม่เกิน 3 เมตรนะครับ แต่ถ้าใครมีอินเทอร์เน็ตกล้องต้องอยู่ใกล้กับตัวเราเตอร์นะฮะ เราสามารถดูออนไลน์จากนอกบ้านได้ด้วย หลังจากนั้นให้ทำการโหลดแอปนะครับ แอปที่ใช้นะชื่อคำว่า lookcam นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะฮะ จะเป็นตัวนี้เลย lookcam นะครับตัวนี้ หลังจากนั้นนะฮะให้เข้ามาในส่วนของ หน้าของตัว WIFI นะครับ เข้าไปนะฮะแล้วก็เปิด WIFI ขึ้นมาที่มือถือเรา นะครับจะเจอตัว G0 อะไรยาวๆเนี่ยฮะจะมี password นะฮะคลิกเข้าไป นะครับจะเป็น WIFI ที่ตัวกล้องปล่อยออกมานะครับ อย่างที่บอกเขาเรียกว่า WIFI Direct ครับใช้ได้โดยไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะฮะแล้วก็กลับไปในหน้าแอปเรา ปึ๊บนะฮะ คราวนี้มันจะเจอกล้องเลย นะครับถ้าเกิดเราต้องการไม่ต้องการให้มันเกาะกับเราเตอร์บ้างเราก็กด cancel ก่อนถ้าเกิดเราไม่มีอินเทอร์เน็ตนะฮะกด cancel ก่อน แล้วคลิกเข้าไปดู นะกด cancel นะฮะ ภาพขึ้นเลยครับเห็นไหมฮะ ปึ๊บนะฮะ ใช้งานง่ายมากเลยนะครับ นี่นะฮะผมจะเอาหัวเข็มนะผมจะขยับหัวให้ดู นี่ ผมชัดมากนะฮะตัวนี้ผมบอกเลย นะฮะ สักครู่นะครับ คมชัดแล้ว WiFi ลื่นไหลมากนะฮะ นี่ฮะอันนี้คือหน้าเลนส์ของเขา นี่คือหน้าเลนส์ของเขานะฮะ ซึ่งทำให้เราไปแปะได้ทุกที่เอากาวสองหน้าแปะตรงนี้ฮะแล้วก็ไปติดตั้งได้ทุกที่เลย นะวงจรเราก็ซ่อนเอา นะครับใช้งานง่ายมากนะฮะ ความชัดถือว่าสูงมากนะครับตัวนี้สังเกต เห็นภาพในมือถือไหมฮะ แล้วก็ลื่นไหลมากนะฮะ นี่ฮะเลนส์กว้าง นะความละเอียดนะฮะเดี๋ยวมาดูกัน ความละเอียดถึง Full HD นะฮะ1080สังเกตตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถเดี๋ยวผมลอง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ตัวกล้องมีไมค์นะฮะ เราสามารถ ดักฟังได้นะฮะแต่ต้องอยู่ระยะไกลๆต้องเปิดปุ่มตรงนี้นะฮะจะเป็นปุ่มดักฟัง นะครับถ้าเกิดเราจะถ่ายภาพนิ่ง เรากดปุ่มนี้นะฮะเป็นการถ่ายภาพนิ่งเซฟลงในมือถือถ้าเราจะถ่ายวีดีโอกดปุ่มนี้นะครับเป็นการถ่ายวีดีโอลงในมือถือนะครับ จะหยุดก็กดอีกทีหนึ่งเราสามารถกลับหน้าเลนส์ได้นะฮะอันนี้เป็นการกลับหน้าเลนส์ นะครับซ้ายขวาแค่นี้ฮะหลักๆในส่วนของ Live View นะส่วนต่อมาที่จะสอนนะครับเป็นส่วนของการตั้งค่านะฮะเข้าไปที่รูปเฟืองนะครับเข้าไปใน Device Setting แล้วเข้าไปในส่วนของ SD card Setting นะฮะนี่เป็นการเปิดให้ Record ส่วนของภาพนะฮะภาพวิดีโอ ถ้าเกิดต้องการให้บันทึกเสียงด้วยกดตรงนี้นะครับ ความคมชัดเป็น HD เลยนะฮะสูงมาก นะไฟล์หนึ่งจะ 3 นาทีนะฮะไฟล์ละ3นาที ตอนนี้ผมใส่เมมไป 16 กิกะไบต์นะฮะ ตอนนี้ใช้ไปแล้วเหลือ 8 กิกะไบต์ถ้าจะ format mem ก็กดตรงนี้ได้เลย นะฮะ กดตรงนี้นะฮะ แต่ผมไม่ format นะครับ แค่นี้เองนะฮะ ใช้งานง่ายมาก แล้วก็ส่วนต่อมานะฮะ เป็นส่วนของการตั้งค่า WIFI นะฮะ ผมจะลองตั้งเป็น Alarm Record แล้วก็ หลักๆต่อมานะฮะ ก็จะเป็นส่วนของWIFI นะครับ ตรงนี้ Alarm Config ผมจะลองเปิดส่วนของ Alarm Config ดู นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวมาดูส่วนของการตั้งค่า WIFI กันครับ ส่วนต่อมาที่จะสอนนะครับเป็นการดูส่วนของไฟล์ย้อนหลังนะครับ เราสามารถดูไฟล์ย้อนหลังได้นะฮะ เข้าไปที่ตรงมุมขวาตรงนี้นะฮะ จะเจอเป็น photo เป็นอะไรที่เราถ่ายไว้ในมือถือเมื่อกี้นะครับ เป็นภาพที่เราถ่ายไว้เมื่อกี้นะฮะ ที่ถ่ายสด นะครับ แต่ถ้าเกิดจะดูไฟล์ในตัวกล้องเลยใน memory นะ เข้าไปตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็นไฟล์ในตัวกล้องที่ผม record ไว้นะฮะ ผม test แล้วได้ 24 ชั่วโมงนะ ไฟล์มันก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ เราสามารถกดดูได้ กด play นะครับ หรือก็จะดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดได้นะฮะ สังเกตนี่ผมตั้งไว้ นะครับ มันก็ run ไปเรื่อยๆของมัน นะฮะ เวลาเราก็ถ้าเกิดเราจะลงไปเรื่อยเรากด refresh ด้านล่างไปเรื่อยนะฮะ มันจะต่ำไปเรื่อยๆ เวลามันก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆนะฮะ กด play แล้วก็ดูนี้เริ่มมืดแล้วครับ ถ้าเกิดเราจะดาวน์โหลดเราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะ delete เราก็กดตรงนี้ มันก็จะเป็นการ delete ไฟล์ นะครับ ใช้งานง่ายมากนะฮะ ต่อมามาดูส่วนของวิธีการดูออนไลน์กันนะครับ เราต้องเข้าไปในส่วนของ device setting นะฮะ แล้วก็เข้าไปในส่วนของ WIFI นะครับ ตัวกล้องต้องอยู่ใกล้กับส่วนของ WIFI บ้านเรานะฮะ อันนี้อยู่ใกล้อยู่นะฮะ แล้วก็กดที่ WIFI ของเราใส่ password เข้าไปนะฮะ ต้องรู้ password ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวรอเขา reboot แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะดูว่าเราสามารถใช้ 4G เข้ามาดูกล้องได้ไหมเวลาอยู่นอกบ้านครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะฮะ ตอนนี้ผมได้ทำการปิด WIFI แล้วนะฮะ สังเกตมุมขวาบนนะฮะเป็น 4G เลยนะครับ อันนี้ 4G กันเห็นๆนะฮะ โอเค ต่อมานะฮะ ผมก็เข้าไปในแอปมาตัวเดิม lookcam ตอนนี้ตัวกล้องได้เกาะกับ WIFI ที่ออฟฟิศแล้วนะฮะ ปึ๊บ ถ้าได้นะครับมันจะขึ้นคำว่าออนไลน์เห็นไหมฮะ ใช้ 4G ดูได้เลย นะฮะ ใช้ 4G ดูได้เลย คลิกเข้าไปนะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็กด cancel ภาพมาเลยครับ เห็นไหมฮะ เป็นออนไลน์นะฮะ เวลาเราอยู่นอกบ้านเราก็สามารถดูได้ ผมจะเอามือปัดให้ดู เห็นไหม ไหลลื่นนะฮะ WIFI 4G แต่เน็ตก็ต้องแรงนิดนึงนะฮะ นี่นะฮะ มาดูมากันเห็นเลย ผมปรับแสงให้ก่อนนะฮะแป๊บนึง ชัดมากนะฮะ นี่นะฮะ นี่ครับ 4G ยังลื่นนะครับเซิร์ฟเวอร์เขาเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ดีมากนะตัวนี้โรงงานที่เรา ติดต่อมา ดีกว่าทุกที่แน่นอน test กันให้เห็นนะฮะนี่ครับ ใช้ 4G นะฮะ ก็คืออยู่นอกบ้านเราสามารถดูได้ นี่ฮะ 4G เห็นไหมฮะ 4G มุมขวาบนนี้ แปลว่าเป็นระบบออนไลน์นะครับเป็นกล้องเหมือนกล้อง IP เลย นะครับก็อันนี้เป็นส่วนของการรีวิวตัว lookcam นะฮะ V1110 นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราจะรีเซ็ตค่านะฮะอย่างที่ผมทำให้ดูตอนแรกนะครับให้ทำการกดตรงนี้ค้างนะครับ กดตรงนี้ค้างเลยนะฮะ กดค้างไว้จนกว่าไฟจะดับนะครับ จะเป็นการรีเซ็ตค่ากล้องกลับให้สู่ค่าเริ่มต้นนะฮะทำให้เดี๋ยวตัวกล้องจะปล่อย WIFI ออกมานะฮะ ก็สามารถใช้ทั้งออฟไลน์คือไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็ใช้ทั้งแบบมีอินเทอร์เน็ตได้นะโอเคขอจบส่วนของการรีวิวตัว V1110 นะฮะเดี๋ยวมาดูส่วนของงานติดตั้งกันนะฮะเดี๋ยวผมจะลองแอบ ติดตั้งให้ดูนะฮะว่ามันสามารถ record ได้แบบไหนบ้างครับได้ติดตั้งตัวกล้องเสร็จแล้วนะฮะ ผมจำลองเหตุการณ์นะฮะเป็นโจรมาขโมยกางเกงในนะฮะซึ่งเราสามารถแอบถ่ายไว้ได้อย่างนี้แบบนี้นะฮะ ซึ่งตัวนี้นะฮะเป็นตัวกล้องที่เราตั้งไว้นะฮะ โจรไม่รู้แน่นอนนะฮะถ้าเขามาขโมยของ มาหยิบของขโมยกางเกงในพวกนี้นะฮะ เราสามารถเห็นเขาได้ทันที นะครับซึ่งโจรมันไม่สามารถรู้ได้เลยว่าซ่อนอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะไปถ่ายตัวกล้องที่ผมซ่อนไว้ให้ดูกันนะฮะว่า มันซ่อนได้เนียนขนาดไหน นี่ฮะนี่อาจจะมองไม่รู้นะฮะว่ามีกล้องซ่อนอยู่ นะฮะตรงนี้ แต่พอเรามา สามารถทำได้เนียนเลยฮะผมได้แอบไว้ตรงนี้ ผมได้ติดหน้าเลนส์ไว้ตรงนี้นะ ซ่อนไว้นะฮะแบตได้ถึง24ชั่วโมงนะฮะสามารถตั้งได้เป็นวันเลย นะฮะนี่อันนี้ส่วนของการติดตั้งคร่าวๆให้เพื่อนๆดูนะฮะว่าเราสามารถประยุกต์ใช้กับงานได้หลายแบบนะฮะไว้จับโจรจับผู้ร้ายได้ นะครับผม ภาพก็คมชัดนะฮะไหลลื่นแน่นอนครับผมประมาณนี้ครับ